เซตของจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็ A เท่ากับ จำนวนเต็มบวกก็เริ่มตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆค่ะ แบบที่สองคือการเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะ ก็ เราก็จะเห็นว่าเซต A มันคือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด มันก็คือ เอ่อ จำนวนเต็มคี่นะ พี่ก็จะเขียนเป็น เซต A เท่ากับ x เราจะใช้เครื่องหมายตรงๆนะคะ ก็คือโดยที่ โดยที่ x เป็นจำนวน เต็มคี่ แต่เราก็ต้องระบุด้วยว่ามันเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่ ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ถึง เจ็ด ค่ะ อันนี้ก็คือการเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะ ก็คือมันก็เท่ากันแหละ แต่อันเนี้ย จะเขียนแบบบอกเงื่อนไข เวลาเราไปเจอโจทย์คณิตหนึ่งอะไรเงี้ย ก็อาจจะเจอ ได้ ซึ่งเราก็ต้องวิเคราะห์ออกมาเองว่า ว่ามันคือแบบนี้นะอะไรเงี้ย ว่ามันคือถอดอันนี้ออกมา มันได้อันนี้ แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปคิดต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไป เซตจำกัดกับเซตอนันต์ เซตอนันต์ก็คือมันแบบ มันไม่สิ้นสุดอะ คือเซตที่ ไม่สิ้นสุด แบบไม่รู้ไปจบตรงไหน ส่วนเซตจำกัดคือเซตที่เรานับได้ เซตที่ไม่สิ้นสุด เช่น A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไม่รู้ไปจบตรงไหน อะไรเงี้ย ส่วนเซตจำกัดก็คืออาจจะเป็น A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จบ เซตจำกัดอะ เราจะรู้ได้ว่าสมาชิกมันมีกี่ตัว อย่างนิยามที่เขียนไปตรง เอ๊ะ อยู่ไหนแล้วนะ นี่ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเราจะหาจำนวนสมาชิกได้อะ มันก็คือเซตนั้นมันต้องเป็นเซตจำกัด ค่ะ อืม ต่อมา เซตว่างก็คือเซตจำกัด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเซตว่างมีสมาชิกไหม ไม่มี แต่ว่าเรารู้ไงว่าสมาชิก เซตว่างสมาชิก ศูนย์ตัว อะไรเงี้ย อันนี้ จำไว้ด้วยนะคะ ต่อมาเซตของจำนวนต่างๆ n เป็นจำนวนนับนะคะ เซตของจำนวนนับก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จำนวนเต็มบวกก็คือ i บวก เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ซึ่งจำนวนนับกับจำนวนเต็มบวกมันเหมือนกันนะคะ จำนวนเต็มศูนย์ก็จะเป็นเซตของเลขศูนย์ จำนวนเต็มลบก็จะเป็นเซตของตัวเลขลบ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆ จำนวนเต็ม จำนวนเต็มมันก็คือทั้งลบศูนย์บวกเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง แล้วก็จำนวนเต็มศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมา P เป็นเซตของจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะแทนด้วยตัว P นะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ ก็เริ่มที่สอง สาม ห้า เจ็ด ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ อ่า ก็เป็นเซตของจำนวนจริง หลักๆตารางนี้คืออยากให้เรา จำพวกสัญลักษณ์ด้วยนะคะ ที่หลักๆที่ต้องรู้ก็คือจำนวนจริง จำนวนนับ จำนวนเต็ม จำนวนเต็มแทนด้วยตัว i ค่ะ ต่อมาการ เปรียบเทียบระหว่างเซตนะคะ เซตที่เท่ากันอ่ะคือเซต A และเซต B เท่ากัน เราจะเขียนด้วย A เท่ากับ B เราเขียนอย่างนี้เลย มันคล้ายๆสมการเลย ตัวอย่างเช่น หนึ่ง สาม ห้า เท่ากับ ห้า สาม หนึ่ง เท่ากับ สาม หนึ่ง ห้า อันนี้ พี่จะทำให้ดูว่าตำแหน่งในเซตมันไม่สำคัญ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ถ้าเราวาดรูปอย่างเงี้ย การเป็นเซตอะ หนึ่ง สาม ห้า มันก็อยู่แบบเนี้ย ถูกปะ แล้วดังนั้นลำดับมันจะมีความสำคัญอะไร ดังนั้นเราจำไว้เลยว่า ลำดับในเซตอะมันไม่มีความสำคัญนะ แล้วก็ ถ้าเราเข้าใจรูปนี้เราจำรูปนี้ได้ เราก็ไม่ต้องมานั่งจำว่าวงเล็บ ถ้าเป็นวงเล็บเราต้องจำนะว่ามัน เรียงลำดับมีผล แต่ถ้าไม่เป็นวงเล็บเรียงลำดับไม่มีผลอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปจำอย่างนั้น ก็คือเราก็เข้าใจแล้วไงว่า โอเค รูปนี้ มันออกมาเป็นแบบนี้ได้เพื่อให้ดูง่ายเฉยๆ คือปกติเขาก็จะเขียนไล่เรียงจากเลขน้อยไปมากแหละ มันจะได้ดูง่ายเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเซตที่เทียบเท่ากันก็คือเซต A กับเซต B มีสมาชิกเท่ากัน อันนี้จำด้วยค่ะ สำคัญ ต่อมาเซตที่มีสมาชิกเป็นเซตเรามาดูตัวอย่าง A เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สมาชิกของ A มีอะไรบ้าง สมาชิกของ A คือ ศูนย์ และ หนึ่ง สอง แล้วเราการเป็นสมาชิกอะให้เราตัดปีกนอกไปอันหนึ่ง แล้วเราก็จะรู้ว่าตัวไหนเป็นสมาชิกเราบ้างนะคะ ตัดปีกกาข้างนอกไปหนึ่งอัน เราอย่าไปเข้าใจว่าหนึ่งอะจะเป็นสมาชิกของ A ด้วย ไม่เป็นนะคะ หนึ่งไม่เป็นสมาชิกของ A สองก็ไม่เป็นสมาชิกของ A ค่ะ โอเคเนาะ จำหลักการนี้คือตัดปีกกา แล้วก็จะเจอว่าสมาชิกเป็นอะไรบ้าง ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่คนชอบสับสนนะคะ พี่เอามาด้วยก็คือ สมมติเรามี A เท่ากับเซตของเซตว่างอย่างเงี้ย แล้วสรุป A มีสมาชิกไหม A มีสมาชิกกี่ตัว เมื่อกี้พี่บอกว่าเซตว่างมันคือมีสมาชิกศูนย์ตัว แล้วอย่างข้อนี้ N A มีสมาชิกกี่ตัว น้องบางคนก็คิดว่ามันก็มีสมาชิกหนึ่งตัวไงพี่ ไม่จริง ไม่ใช่ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ตัดออกไป ตัดออกไป ตัดปีกกาข้างนอกออกไปหนึ่งอัน เราเจออะไร เราเจอเซตว่าง แต่เราเจอหนึ่งตัว ดังนั้น N A เท่ากันหนึ่ง เอ้า แล้วไหนพี่บอกว่าเซตว่างมันสมาชิกส่วนตัว สมมติว่า สมมติว่า A เท่ากับเซตว่างอย่างเงี้ย หรือ A เท่ากับเซตว่างอย่างเงี้ย อ่ะ เห็นชัด แล้วเราก็ตัดปีกกาหนึ่งอัน แบบเนี้ย A ก็คือมีสมาชิกส่วนตัว โอเคปะ เคลียร์เนาะ อันนี้ N A จะเท่ากับศูนย์ อืมต่อมา complement complement จะแทนด้วยสัญลักษณ์ พามข้างบนตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นจะเอาตัวที่ไม่อยู่ใน A จะเขียนเป็นเงื่อนไขได้อย่างนี้ค่ะ x โดยที่ x อยู่ใน universe และ x ไม่เป็นสมาชิกใน A เดี๋ยวพี่วาดรูปให้ดู อันนี้คือ U อันนี้คือ A พี่เอาจากตัวอย่างมาใส่นะ A มันคือหนึ่ง สอง พี่ก็มาใส่เลยหนึ่ง สอง U คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง เราใส่ไปแล้วเหลือสาม สี่ ห้า แล้วก็ใส่ไป สาม สี่ ห้า แล้วเขาบอกว่ามันคือสมาชิกที่อยู่ในใน U แต่ว่าไม่อยู่ใน A ตรงนี้ ก็หมายความว่า เราเอาสมาชิกทั้งหมดที่อยู่นอก A เนาะ A complement ก็คือไม่เอา A นั่นแหละ เอาทั้งหมดยกเว้น A นี่ ดังนั้นข้อนี้อ่ะ ถ้าเราจะหา A complement เราก็จะได้แล้วว่ามันคือ สาม สี่ ห้า ก็คือเฉพาะตรงที่แรงเงา ใน A ไม่เอา ต่อมา สับเซตจะเขียนแทนด้วยเครื่องหมายนี้